สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะ วันนี้อยู่กันกับเอมมี่ที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะนะคะเหมือนเดิมค่ะ พบเจอกับเอมมี่นะวันนี้เอมมี่พามาดูรถยนต์สวยๆนะวันนี้เอมมี่อัปเดตรถ Toyota Fortuner พี พี วี นะคะเจ็ดที่นั่ง ราคาจับต้องได้ค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด วี เบนซินขับสองนะคะรถบ้านประวัติศูนย์นะคะคันนี้นะราคาตั้งขายเนี่ยสุดพิเศษเลยคันนี้เปิดที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ รถปี หนึ่งสามนะคะสีขาวมาพร้อมกับตัวชุดแต่งรอบคันคันนี้นะ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ หมื่น ต่อเดือนเท่านั้นนะคะ หรือลูกค้าต้องการวางเงินดาวน์ก็ได้นะคะเครดิตดีนะ ยอดเหลือๆล้นๆเลยค่ะพี่ คันนี้นะ รีบเลยใครสนใจนะคะ ติดต่อหาเอมมี่ได้เลยด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์อยู่นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนต่างๆทุกอย่างได้หมดเลยค่ะพี่นะคะคันนี้นะตัวรถปี หนึ่งสาม แท้นะคะรถประวัติศูนย์เลย ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ รีบเลยค่ะพี่ รถเดิมสวยรับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้เข้ามาขายแน่นอนค่ะพี่ สามารถเข้ามาลองรถเข้ามาลองขับที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ มาได้เลยค่ะพี่เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่านะคะพี่จ๋าไฟคู่หน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟสวยๆเลยนะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่มีรอยแตกคราบเหลืองรอยร้าวนะคะ คู่หน้านะ สภาพสวยๆเลย ตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมค่ะนะคะพร้อมกับตัดหมอกคู่หน้าจากทางโรงงานนะคะ พร้อมไฟ แอล อี ดี ด้านล่างนะ ชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้า เจ้าของเดิมนะคะ ใส่ชุดแต่งรอบคันให้แล้วค่อนข้างสวยงามเลยค่ะพี่สำหรับใครต้องการรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะเครื่องยนต์เบนซินไปติดแก๊สนะ วิ่งประหยัดประหยัดตอบโจทย์แน่นอนนะคะคันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทซื้อสดยิ่งดีเลยค่ะพี่นะ สวยๆเลยสภาพสวยๆน้องๆป้ายแดงนะคะ ไปทะเบียนนี้เลยนะสองกไก่นเนสามศูนย์หกสองกรุงเทพมหานครค่ะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กอลลอยจากทางโรงงานนะคะแม็กสีเทาควันบุหรี่ สวยงามมากๆ พร้อมยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ เส้นค่ะพี่ ได้ยางใหม่นะทั้ง สี่ เส้นเลยใช้งานยาวๆค่ะนะคะดอกยางเหลือๆ อย่างนี้เลยนะ นิ่มๆเลยค่ะพี่ ซุ้มล้อด้านในให้ดูค่ะพี่จ๋านะ นี่ สนิมไม่ขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กระจกมองข้างสีขาวนะคะ สีเดียวกับทางตัวรถเลยพับปรับเก็บไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะ พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งค่ะ รถคันนี้นะคะ ผ่านการใช้งานมาทั้งหมดสองมือเท่านั้นนะพี่นะ สบายใจได้เลยค่ะพี่รถไม่ช้ำไม่ไหลมือแน่นอน กระจกทุกบานมีตาปั๊มโตโยต้าทุกบานนะคะ นี่เลย ที่เปิดประตูนะคะเป็นกันรอยโครเมียมด้วยนะพี่นะ ให้ดูด้านในกันค่ะ นี่เลย ด้านในสีเบจนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจค่ะพี่สภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะ คนขับปรับไฟฟ้าด้วยค่ะ เบาะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักค่ะพี่ ไม่มีร่องรอยแตกนะ รอยร้าวนะ นี่เลย สภาพคือสมบูรณ์นะคะโดยรวมแล้วก็คือสวยนะคะ ประตูฝั่งคนขับนะคะ กระจกปรับระบบไฟฟ้าสี่บานเลยค่ะพี่ คนขับหนึ่งบานปรับออโต้ค่ะ ลวดลายไม้สวยงามชัดเจนนะ หนังไม่เป็นรอย สภาพดีมากๆ พวงมาลัยนะคะ เดิมๆโรงงานมีตัว multifunction ให้เรียบร้อยค่ะพี่ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ค่ะ คันนี้ไมล์ใช้งานไปเพียง สองแสน กิโลเท่านั้น ไมล์ใช้งานไปเพียง สองแสนห้าพันแปดสิบเก้า กิโล ไมล์เดิม ไมล์แท้ประวัติศูนย์แน่นอน ไม่มีการกอการกลับเลขไมล์นะจ๊ะพี่จ๋า ตรวจสอบได้เลย จอทัชสกรีนจากโรงงานค่ะพี่ มีระบบ Navigator นำทางแม่นยำนะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่ คอนโซลด้านหน้าสวยงาม ไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักเนาะ รับประกันแน่นอนค่ะพี่ว่าโครงสร้างเดิมๆโรงงานแน่นอนนะคะ น็อตขอบประตูพี่เห็นไหมคะ ไม่มีการชนด้านข้างนะ เดิมๆโรงงานหมดเลย มั่นใจได้เลยค่ะพี่ซื้อรถกับหนูนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะ ไม่ย้อมแมวขายแน่นอน สนใจคันนี้นะคะ มาจำล็อกรถได้เลยค่ะพี่เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยนะคะ ทุกจังหวัดเลยค่ะพี่เอกสารครบ อนุมัติง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เอกสารไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดค่ะพี่สำหรับที่นั่งผู้โดยสารแถวกลางนะคะ เบาะหนังเดิมโรงงาน เบาะสภาพสวยงามนะคะ ตึงๆเลยค่ะพี่ แล้วก็มีที่พักแขนให้สำหรับผู้ที่นั่งโดยสารแถวกลางเนาะพี่เนาะนี่เหมาะกับการเป็นรถครอบครัวค่ะนะคะตอบโจทย์แน่นอนนะ ใครต้องการรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง เอาไปติดแก๊สก็ดีนะคะ หรือจะเอาไปวิ่งเป็นเบนซินก็ดีนะพี่นะ ตอบโจทย์แน่นอนคันนี้ตัวไฟท้ายเดิมๆโรงงานค่ะพี่ นี่สภาพสวยๆเลย พร้อมคิ้วโครเมียมด้านหลังนะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะ ที่อื่นอาจจะขายแพงกว่านี้ แต่ว่าที่เราขายราคาถูกค่ะพี่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครต้องการหารถสเปคนี้อยู่รีบติดต่อหาเอมมี่ได้เลยสำหรับน็อตด้านหลังนะคะน็อตฝากระโปรงท้ายนะ ไม่มีร่องรอยน็อตขยับเลย สภาพน็อตคือสวยงามมากๆนะคะ ไม่เคยถอดทำสีนะ ไม่เคยชนหนักตัวโครงสร้างหลักค่ะพี่ สภาพคือโดยรวมแล้วคือสวยมากๆนะคะ ด้านในถือว่าสะอาดมากๆ พวกเบาะนะคะ ผนังฝ้าเพดานด้านบนนะ เจ้าของเดิมใช้งานดูแลรักษาค่อนข้างดีเลยค่ะพี่ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ไม่มีการย้อมแมวขายนะ สนใจคันนี้นะ ติดต่อหาเอมมี่ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรอยู่กับลิงก์ ไอ ดี ไลน์นะคะพี่จ๋า add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนทุกอย่างได้หมดเลยค่ะพี่ติดต่อหาเอมมี่โดยตรงได้เลยค่ะพี่จ๋านะนี่สปอยเลอร์ ที อาร์ ดี เจ้าของเดิมติดมาให้เรียบร้อยคันนี้เนี่ยคือเจ้าของเดิมนะใส่ชุดแต่ง ที อาร์ ดี มารอบคันเลยค่ะพี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะ ได้รถเป็นตัวสเปค สองจุดเจ็ด เบนซินนะติดแก๊สก็ได้นะคะพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ต ที อาร์ ดี แท้รอบคันเลยค่ะพี่สภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะแต่งไม่แตกต่างกับ ที อาร์ ดี แท้เลยค่ะพี่ นี่ สำหรับคันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เข้ามาตอนแรกเนี่ยขายอยู่ ห้าแสน ปลายเลยวันนี้เหลือ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะปรับราคาลง เอาใจคนรักรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะพี่เนาะเผื่อถูกใจใครนะคะติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะของเหลว ถ่ายให้หมดนะคะแบตเตอรี่ดูแลให้หมดค่ะพี่คันนี้ ไปเดี๋ยวเอมมี่พาดูห้องเครื่องกันค่ะว่าเครื่องยนต์สวยงามขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะวันนี้เอมมี่พามาดูหน้าห้องเครื่องกันแล้วนะคะพี่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซินนะพี่นะเครื่องยนต์เดิมๆแท้โรงงานนะคะ พี วี ที ไอ เนาะเครื่องยนต์นิ่งๆเลยค่ะพี่เครื่องไม่สั่นนะคะเครื่องไม่สั่นไม่ไอนะคะไม่มีร่องรอยน้ำมันเครื่องเยิ้มๆนะพี่นะแห้งๆอย่างนี้เลยสภาพห้องเครื่องคือสวยงามมากๆนะคะพี่ดูเสียงสายพานนิ่งๆเลยค่ะพี่เสียงพัดลมนิ่งๆเลยนะคะสวยงามตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่เจ้าของเดิมนะคะใส่โช้คนะค้ำฝากระโปรงหน้ามาแล้วเรียบร้อยไม่ต้องออกแรงหนักๆเลย รู้อยู่นะคะฝากระโปรงรถครอบครัวเนี่ยหนักมากๆนี่เจ้าของเดิมใส่มาให้เรียบร้อย อ่า แผ่นเพจนะคะตรงกับตัวสำเนาเล่มรถแน่นอนตรวจสอบได้เลยค่ะพี่นะคะ ให้ดูนะคานข้าง น็อตไม่มีขยับเลยนะน็อตยึดฝากระโปรงพี่ดูนะคะด้านใน อ่าตัวนี้อาจจะต้องไขน็อตออกนะเพราะว่าต้องใส่ตัวค้ำโช้คนะคะแต่รับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะคะอุบัติเหตุหนักไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ตัวคานนะคะให้ดูคานหน้าคานหน้าเดิมๆโรงงานสภาพสวยๆเลยค่ะพี่จ๋านะถลอกเห็นสีเนื้อเหล็กอย่างนี้คือคุณได้คานคานเดิมแน่นอนคานแท้แน่นอนคันนี้ นะคะ เม็ดอาร์คนะคะรอยปั๊มน็อตรอยหัวน็อตแต่ละจุดคือสภาพสวยสมบูรณ์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคานหน้ารับประกันได้เลยว่าเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ สนใจคันนี้นะคะรีบติดต่อหาเอมมี่ได้เลยในล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรนะคะสอบถามเพิ่มเติมทุกอย่างได้หมดค่ะพี่จ๋านะแล้วก็นี่เลย แผ่นกันความร้อนนะคะไม่ขึ้นเชื้อราไม่หลุดลุ่ยนะไม่เคยจมน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะตาปั๊มโตโยต้านะคะฝากระโปรงเดิมเป็นอาร์ตเดิมซีลเดิมค่ะพี่จิกเข้าไปปุ๊บเจอเนื้อเนี่ยคือซีลเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะรอยปั๊มน็อตรอยเม็ดอาร์คพวกนี้คือเดิมหมดเลยค่ะพี่ สวยๆเลยนะ คันนี้รอเจ้าของอยู่นะคะสำหรับตัว Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด วี เบนซินนะคะสำหรับท่านไหนนะคะสนใจรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆ ตอบโจทย์แน่นอนคันนี้นะคะเป็นรุ่น Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด วี เบนซินขับ สอง นะคะรถใช้งานมา สอง มือค่ะพี่ตัวรถสีขาวนะพร้อมกับชุดแต่ง ที อาร์ ดี รอบคัน คันนี้นะคะไมล์สองแสนกิโล ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะออกรถศูนย์บาทได้เลยพี่ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่น บาทไม่เกินนี้ต่อเดือนนะพี่นะ ใครสนใจรุ่นนี้คันนี้นะคะ ติดต่อหาเอมมี่ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะ พี่ด้านล่างใต้คลิปมีลิงก์ไลน์นะคะกับเบอร์โทรอยู่ แอดมาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะพี่จ๋าขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนนะคะ location ร้านได้หมดเลยค่ะอ่าก่อนจากกันวันนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่นะคะรีวิวอะไรให้ดูอีกนะฝากติดตามชมด้วยนะคะพี่จ๋าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ